สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยวันนี้มาเจอเจอกับน้องครีมเซรีไทยรถสวยค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะน้องครีมก็จะพาพี่ๆมารีวิวรถกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะกับเจ้าคันนี้เลยเจ้า Toyota Revo Smart Cab ค่ะพี่ๆค่ะ สองจุดสี่ Entry Z Edition นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะคันนี้บอกได้เลยว่ามาในราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไปเลย กับไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นค่ะพี่ๆคะไม่แค่ หกหมื่น เท่านั้นค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้นะคะโฉมหน้าได้เป็นโฉมหน้าไม่โฉมหน้าหมูป่ามาให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะโฉมหน้าหมูป่ามาให้แบบนี้ โฉมหน้าหมูป่าค่ะพี่ๆคะโอ้โหกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ๆคะโลโก้โครเมียมสวยใสไร้สนิมเลย บอกได้เลยว่าไฟต่างๆนะคะพี่คะได้เป็นไฟแบบสวยๆแบบนี้ใสๆแบบนี้ไฮโดรเจนให้เลยค่ะพี่ๆคะนอกจากนี้เนี่ยพี่ๆดูได้เลยดวงไฟก็คือไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะคุณพี่คะไม่มีแตกไม่มีร้าวมีโลโก้ Hilux Revo ให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าแม็กของเขาก็คือแต่งมาให้แล้วนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาตัวกระบะแคปสีเทาค่ะพี่ๆคะคันนี้จัดได้เลยปีใหม่ไม่น้อยมากๆเลยค่ะพี่ๆคะแล้วนอกจากสีเทาค่ะพี่ๆคะเรายังมีสีขาวสีดำสีเทาดำค่ะพี่ๆคะมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆคะแล้วพี่ๆดูเลยคือตัวรถเป็นสีเทาแต่ว่าดวงไฟอ่ะเขาจะได้มาเป็นความแบบสีดำเนาะพี่ๆคะมีความแบบลงตัวมากๆเลยค่ะพี่ๆนอกจากนี้ค่ะพี่ๆคะดูได้เลยว่าโครเมียมต่างๆเนาะกระจังหน้าสีดำนะพี่ๆคะนี่ก็คือโครเมียมสวยๆใสๆให้เลยค่ะพี่ๆคะแม็กเป็นแม็กแต่งมาให้แล้วค่ะพี่ๆขาของวอลนะคะพี่ๆนอกจากนี้เนี่ยพี่ๆดูได้เลยว่าแม็กของเขาอ่ะได้เป็นสีแบบเขาเรียกสีชาพี่ๆได้เป็นตัวสีชามเลยยางก็คือหนาๆเน้นๆเลยค่ะพี่ๆคะดอกยางก็คือยังหนามากๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ๆคะพามาดูด้านข้างกันนิดหนึ่งสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆคะบอกได้เลยว่าคิ้วกันศาสตร์ของเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆคะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยนะกระจกเดิมกระจกแท้จากโตโยต้าทุกจุดทุกตำแหน่งนะคะพี่ๆคะในส่วนของแม็กก็คือเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วทั้งคันเลยแม็กเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งคันเลยค่ะพี่ๆคะนี่มีโลโก้ Z Edition Z Edition ให้เนาะสำหรับด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะมีโลโก้โตโยต้าให้ไฟบงไฟเบรกไฟท้ายใช้งานได้จริงทุกอย่างทุกจุดทุกตำแหน่งแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะโลโก้ Hilux Revo ให้เนาะ สำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเขาก็ยังมีในส่วนของตัวเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะเขามีเหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะ นอกจากนี้ค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของแม็กไลเนอร์เขานะเป็นของแท้ของเดิมจาก Toyota ให้เลยสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะ ราคาแค่ สี่แสนสี่ หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่แค่ หกหมื่น เท่านั้นค่ะพี่ๆขาสามารถติดต่อสอบถามน้องครีมได้เลยค่ะพี่ๆขา ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ค่ะพี่ๆขานอกจากนี้เนี่ยมีของแถมให้เยอะแยะมากมายเลย มีผลตรวจรับประกันให้ด้วยค่ะพี่ๆขาจากบริษัททีเชอร์ตรวจสอบโครงสร้างภายนอกภายในให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันก่อนเลย เปิดให้ดูนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะด้านในค่ะพี่ๆค่ะแผงประตูของเขานะคะเขาก็จะมีที่วางขวดนมขวดน้ำแก้วน้ำต่างๆให้นะคะพี่ๆค่ะกระจกปรับไฟฟ้า กระจกปรับออโต้เนาะพี่ๆค่ะแอร์บลงแอร์แบล็กต่างๆก็คือมีมาให้เรียบร้อยพรมของเขาจะได้เป็นพรมด้ายแดงแบบนี้เลยพี่ๆค่ะคือสวยงามมากๆเลยนะเบาะคันนี้จะยังได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆค่ะเบาะเป็นเบาะผ้าเนาะเดี๋ยวเปิดแคปให้ดูกันนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะตัวแคปก็จะมีในส่วนของลำโพงช่องวางของเนาะพี่ๆค่ะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะเป็นโลโก้ Revo แท้ๆเลยนะพี่ๆค่ะแล้วก็ยางรองเนี่ยจะได้เป็นลายตัดกับด้ายแดงแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคุณพี่ อ่ะ นี่ อันนี้เป็นตัวแคปเนาะพี่ๆขาอันนี้เป็นตัวแคปเนาะ นี่กระจงกระจกแท้กระจกเดิมทุกจุดทุกบานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆคะว่าเขาเนี่ยให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างเนาะ มาดูฝั่งด้านคนขับว่าเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะพี่ๆอ่า โอเคค่ะพี่ๆคะเกียร์ว่างนะ โอ้โห นี่ค่ะพี่ๆคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆคะดูได้เลยว่าไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆคะไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นคือปีใหม่ไมล์น้อยมากๆค่ะพี่ๆคะปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นกับราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน โอ้โหลำโพงก็คือเสียงดังฟังชัดนะคะคุณพี่ ลำโพงก็คือเสียงดังฟังชัดเลยนะนี่สามารถปรับวอลลุ่มวอลลุ่มได้นะ อ่าสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะพี่ๆขาพวงมาลัยนะจะได้มาเป็นสามก้านแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็คือยังไม่ได้มีในส่วนของตัวฟังก์ชันมัลติฟังก์ชันต่างๆมาให้เนาะพี่ๆค่ะสำหรับเจ้ากระบะแคปคันนี้นะแต่ว่าพี่ๆดูได้เลยหน้าปัดของเขาก็คือยังไม่มีรอยแตกลายเลยค่ะพี่ๆค่ะยังสวยใหม่มากๆเลยนะพี่ๆนอกจากนี้ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้คอนโทรลด้านหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถสีเทาบอกได้เลยว่าสวยลงตัวมากๆค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะนี่ หน้าจอทัชสกรีนของเขานะคะ ก็สามารถฟังในส่วนของตัววิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะพี่ๆค่ะหรือว่าจะเป็นการเสียบ ยู เอส บี ต่างๆเนาะการโทรการขับขี่ค่ะพี่ๆค่ะนี่ แล้วก็มีในส่วนของ Android Auto ตรงนี้ให้เนาะพี่ๆค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่ๆค่ะมันก็จะเป็นในส่วนของอ่าช่อง ยู เอส บี เนาะพี่ๆ สายเสียบ ยู เอส บี จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเวลาไม่ใช้เนาะก็ปิดไว้แบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะมันก็จะทำให้แบบรถเนี่ยดูสวยดูดียิ่งขึ้นค่ะพี่ๆค่ะแล้วคันนี้คือเท่มากๆเลยใส่เหล็กค้ำหลังหลบป้ายมาให้แล้วแต่งแม็กมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะคือซื้อไปก็คือขับได้เลยนะแล้วของเราค่ะพี่ๆค่ะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สองปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะพี่ๆค่ะไม่มีการตัดต่อเลขไมล์ไม่มีการตัดต่อตัวรถค่ะพี่ๆค่ะตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรายังมีบริษัททีเชอร์ค่ะพี่ๆค่ะตรวจสอบโครงสร้างภายนอกภายในให้นะพี่ๆค่ะแค่นี้ยังไม่พอค่ะพี่ๆค่ะก่อนพี่ๆรับรถเนี่ยยังเรายังมีทีมช่างนะพี่ๆค่ะตรวจให้อีกสามสิบรายการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็เรายังมีในส่วนของบัตร เอส อาร์ จี Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยแล้วคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะอ่าแอร์เนาะยังเป็นแอร์แบบ manual นะคะพี่ๆค่ะเกียร์ manual นะคะพี่ๆแล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของตัวที่วางแก้วนงแก้วน้ำให้เนาะพี่ๆค่ะช่องเก็บของของเขาก็คือลึกนะคุณพี่ช่องเก็บของก็คือถือว่าลึกมากเลยนะพี่ๆค่ะอาจจะไม่ได้กว้างเนาะแต่ว่าเขาจะมีในส่วนของความลึกให้ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะเขาก็จะมีในส่วนของอ่าช่องนี่ อันนี้เป็นช่องเก็บอุณหภูมินะคะพี่ๆค่ะเขาก็จะมีให้เนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ล็อกเก็บของค่ะพี่ๆค่ะเขาก็มีให้ด้านล่างเนาะพี่ๆล็อกเก็บของก็มีให้ด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยกระจงกระจกต่างๆก็คือสามารถปรับออโต้ได้คู่หน้าเนาะนี่ ปรับออโต้คู่หน้าได้เนาะพี่ๆค่ะแล้วเพดานของเขาอะ คือไฟต่างๆนะใช้งานได้จริงทุกจุดทุกดวงนะคะพี่ๆค่ะไฟใช้งานได้จริงทุกจุดทุกดวงเลยอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่แล้วพี่ๆค่ะคันนี้นะเบาะของเขาค่ะได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำการเดินดงเดินได้ต่างๆบอกได้เลยว่าสภาพเบาะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะสภาพเบาะยังใหม่มากๆสภาพเบาะคือยังใหม่มากๆนั่งสบายมากๆค่ะพี่ๆค่ะเขาจะมีความแบบรองรับสรีระมาให้เนาะพี่ๆแล้วแอร์คือเย็นฉ่ำมากค่ะพี่ๆค่ะย้ำอีกครั้งนะใครที่สนใจคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะสามารถทักมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางสายตรงหาน้องครีมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หรือว่าสามารถที่จะทักมาได้ทุกแพลตฟอร์มช่องทางเลยพี่ๆค่ะน้องครีมเสรีไทยรถสวย ใครที่ทักมาจากน้องครีมนะคะพี่ๆคะรับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาท สามารถเข้าไปได้ทุกสาขาเลยค่ะพี่ๆคะไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่สาขากรุงเทพหนองจอกมีนบุรีหรือว่าสาขาที่น้องครีมอยู่ตอนนี้นะคะพี่ๆค่ะสาขาสี่แยกตาปันสุราษฎร์ธานี แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาน้องใหม่เลยค่ะพี่ๆค่ะสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนั่นเอง ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะพี่ขาบอกว่ามาหาน้องครีมนะ บอกว่ามาหาน้องครีมค่ะพี่ๆค่ะรับส่วนลด ห้าพัน บาท แล้วยังมีของแถมให้อีกเยอะแยะมากมายเลยเอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะเจอกันคลิปหน้าว่าน้องครีมจะพาไปรีวิวรถอะไรบ๊ายบาย